สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้มีรถสวยๆหนึ่งคันนะครับเก็บสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับจะเป็นยันม่ารุ่น EF 453T นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด4สูบนะครับเป็นรถ2เพลานะครับ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับส่วนระบบเกียร์คันนี้นะครับจะเป็น9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยหลังนะครับรถคันนี้ปรับสภาพสวยๆนะครับไว้ให้กับคุณลูกค้านะครับที่ถูกใจสำหรับคันนี้นะครับรถคันนี้เช็คพร้อมใช้ครับเก็บงานทำสีใหม่ยางสวยทั้ง4เส้นนะครับสภาพยางก็ 90% นะครับโดยรวมนะครับสำหรับอุปกรณ์คันนี้นะครับก็จะได้ดันหน้านะครับแล้วก็จะมีโรตารี่นะครับ80เมตร80ให้ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 091 861 1191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 นะครับ 313 0447 นะครับก่อนที่จะรีวิวทดสอบระบบการทำงานนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวนัดพาลูกค้านะครับชมสภาพรอบคัน ชั่วโมงการทำงานเท่าไหร่นะครับรถนะครับ ส่วนสึกหรอเป็นยังไงบ้างเปลี่ยนจุดไหนไปแล้วบ้างนะครับเดี๋ยวนัดอธิบายรายละเอียดให้ฟังอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับคันนี้นะครับ สีสันนะครับเก็บใหม่เน้นเดิมนะครับ ยางนะครับสวยๆนะครับยางสวยทั้ง4เส้น นะครับใบมีดนะครับตัวนี้ ประมาณ 80% ครับตัวนี้จะมี การ์ดประคองหน้าให้ด้วยนะครับมีการ์ดประคองหน้านะครับกันในด้านของบูชคันหน้าหลวมหรือทำให้ สลักคันหน้ามันหลวมนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับมาพร้อมกับโรตารี่นะครับ1เมตร80เซนติเมตรนะครับ ก็ใครที่อยากหารถไว้ใช้ปั่นนานะครับชุดท้ายก็เก็บงานให้พร้อมสมบูรณ์นะครับคันนี้ราคาเพียงนะครับ280,000 บาทนะครับ280,000 บาทนะครับรถเล่มทะเบียนครบนะครับรถจดทะเบียนปี54นะครับใช้งานนะครับ คันนี้ก็ใช้งานอยู่ที่ 4,113 ชั่วโมงนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับให้ช่างน้อยนะครับทดสอบระบบนะครับรีวิวการทำงานให้กับลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะครับ ชมระบบการทำงานนะครับของ ยันม่า EF453T ครับทดสอบโดยช่างน้อยครับเริ่มครับ9เกียร์หน้าครับ3เกียร์ถอย9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยหลังครับเครื่องยนต์เป็น4สูบนะครับ2เพลา four wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ2เพลานะครับ four wheel ครับพวงมาลัยแบบ power นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับให้ช่างน้อยนะครับทดสอบโดยการปั่นไปนะครับดันกลับมานะครับ เทสทดสอบชัดเจนนะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถเดินทางนะครับมาดูสินค้ามาทดลองขับได้นะครับไม่เป็นก็สามารถหัดทดลองได้นะครับสำหรับเจ้ายันม่านะครับ EF453T นะครับ ครับ พร้อมโรตารี่นะครับหรือใครที่ อยากได้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ก็ดันกลับมาแล้วก็ชนตอนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันแล้วก็มาเทสระบบของเครื่องยนต์นะครับน้ำหม้อน้ำนะครับแล้วก็จะมี การดูความหลวมไอนะครับวัดความหลวมไอของเครื่องยนต์นะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับซื้อรถกับเรานะครับไม่ต้องเป็นรถก็ได้ครับเรารีวิวชัดเจนนะครับไม่มีจกตาแน่นอนนะครับรถเราเช็คสภาพพร้อมใช้งานนะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับดูนะครับควันไม่ไหลนะครับรอบเครื่องเบาๆเลยนะครับเสียงเงียบๆเลยนะครับ นิ่มๆครับ45แรงตัวนี้นะครับ ราคาเพียง 280,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ส่วนใครเอาครบ3ชิ้นนะครับก็จบราคาให้พร้อมกับ หางใหม่นะครับก็จะอยู่ที่ 310,000 นะครับ ระบบโฟร์วีลนะครับ ทำงานปกตินะครับกลไกล้อหมุนสลับกันนะครับ สวยๆนะครับ เครื่องเกียร์นะครับเฟืองท้ายไม่มีหอนนะครับระบบไฮดรอลิกต่างๆสมบูรณ์นะครับ นิ่มปะครับ ไม้ชั่วโมงนะครับความร้อนนะครับขึ้นปกตินะครับอันนี้ไม่ความร้อน ก่อนกลับบ้านครับให้ช่างน้อยรีวิวรถให้2คันนะครับ ล้อลูกปืนล้อลูกหมากนะครับเช็คเรียบร้อยนะครับ แน่นๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กลไกครับ แบตใหม่นะครับ น้ำไม่ดันครับ ตัวรุ่นนี้นะครับเราจะวัดนะครับนี่หมุนด้านบนหมุนด้านบน รุ่นนี้จะมีฝาอยู่ข้างอ๋อเป็นฝาล่าง แก้มขาวนะครับฝาล่างนะครับไม่ดันไม่ไอนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับระบบต่างๆสมบูรณ์นะครับท่านใดสนใจราคาเพียง 280,000 บาทครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับผม